ถึงเวลาต้องกินข้าวแล้วพี่น้องนี่คืออาหารประจำชาติของพวกข่อยมาเลยเนื้อย่างมื้อนี้เฮามากินเนื้อย่างอยู่ร้านนับเงินหมูกะทะของพี่ชายผมเองใหม่กอบกูลครับนี่ครับอาหารก็มีประมาณนี้ครับนี่อาหารทะเลก็พอมีบ้างอยู่แต่ก็มีนะครับมีอยู่นี่อันดับแรกเลยครับมาฮอดเฮาก็เอาถ้วยนี่ล่ะมาตักของกินกันเจ้สิกินหยังโอ้ยกินหมูนั่นเนาะนี่แนวแซ่บๆนี่หมูนี่นี่หมูหลายๆนี่เอาไปเลยนี่เพิ่นว่านะจัดจัดจัดเอาเอาเอาข่อยก็มักคือกันหมูนั่นเอาเลยเอาเลยเอาเลยมาผมก็เลยทำการไปหยิบลูกชิ้นนี่เอาเบิดโลดนี่เพราะผมมักกินลูกชิ้นครับนี่ครับเอามันหมูไปนำมันจังสิบ่ติดกระทะมันจังสิไหม้หอมดีนี่ครับเอาตีนไก่นี่ของบักลุงเด้อนี่ลุงเอาหยังมึงอ่ะไหนกูต้องปลาหมึกกรอบเท่านั้นเพราะกูมักปลาหมึกกรอบปลาหมึกเท่านั้นที่อยู่ในหัวใจเพิ่นว่าเอาก็เลยพาไปเอาน้ำจิ้มน้ำจิ้มอยู่นี่มันมีสองแบบเด้อพี่น้องมีซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มเนื้อย่างครับแซ่บครับนี่ผมมาดูแล้วก็เลยฮู้ว่าแซ่บนี่ครับเอาผักบัดนี้วุ้นเส้นเอาไปเอาตามมักเอาผักบุ้งซ้ำนั่นบ่โอ้ยเอาไปหั่นอีหยังอ่ะซ้ำน้อยหนึ่งอ่ะโอ้ยมันสิอิ่มบ่ล่ะนั่นโอ้ยตั้งหม้อเอาเจ้เทน้ำลงเอาจัดไปฮ้อนๆเลยบัดนี้โอ้ยหิวได้วะจัดการเลยจัดการเลยจัดการนี่เอาเนี่ยหมูใส่ล่ะเห็นบ่น่ะมันหมูน่ะอยู่ในหันล่ะมันเห็นมันบ่มีบ่ได้เอามาบ่ได้มาได้หยิบมาอยู่นี่เด้เห็นบ่อ๋ออยู่นี่เองเพิ่นว่าเอาควันขึ้นมานี่โอ้ยหอมหอมปุ่นนะโอ้ยเสยหูดังเขาหอมแฮงอ้าวแฮมนี่ใส่ลงไปแล้วก็เนี่ยหมูสามชั้นเนี่ยหมักนุ่มๆเด้งๆใส่ลงไปเลยนี่สุกแล้วครับจุ่มน้ำจิ้มรสเด็ดพลิกกลับไปกลับมาให้มันช่ำๆพี่น้องแล้วก็ทำการเป่าน้อยหนึ่งมันฮ้อนแล้วก็ยัดเข้าปากเฮ้ยแซ่บพี่น้องอ้าวต่อไปไผเนื้อหมูหรือลูกชิ้นเอาลูกชิ้นมาลุงอ้าวแน่มันจะกินให้บ้างนี่โอ้ยมีเอาอืมโอ้แซ่บแซ่บแซ่บเอาเจ้ปลาหมึกอ่ะไปงัดอืมยังไงเต้าหู้แตกแล้ว <laughs> มันแตกเจ้าต้องตักเอาตัวไอ้เนาะอ่ะโอ้ยแซ่บครับพี่น้องโอ้ยกินจนเบิดบัดเหลือแต่ไล่ถ้วยกะสิพากันอยากนอนตัวบาดนี้